เฮ้ย เดี๋ยวก่อนวัยรุ่น ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อช่วยกันทำมาหากินกันด้วยนะครับผม อย่านั่งดูเฉยๆกด Subscribe ด้วยกดเลย ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDC Shop บริการกด game pass และกด Gift Map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆดินนั่นเนาะ กันเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาอยู่กับ map หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่านะครับOne Blox Man นะครับผม ซึ่งตัวเกมนี้นะครับถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับผมแต่ดูเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยเพิ่งจะมีอัปเดต 1 ออกมานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ อาจจะเป็นเกมที่แบบว่าสร้างนานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมาเปิดนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ อันที่จริงมันก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันใหม่สำหรับผมนะครับ แล้ววันนี้เองนะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับที่แบบน่ารักบูแบบูแบทุกคนนะครับมานะครับเล่นเกมตัวนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปรับชมตัวเกมนะครับเราก็แบบมาอ่านรายละเอียดกันหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับรายละเอียดของตัวเกมนี้นะครับยอดไลค์นะครับครบนะครับ 5,000 ไลค์จะแจกโค้ดใหม่เลยครับตามนั้นนะครับ One Blox Man นะครับเป็นเกมฝึกหัดนะครับที่สนุกไม่มีขีดจำกัดนะครับไม่ว่าคุณนะครับจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับในเกมอนิเมะที่อัดแน่นไปด้วยระเบิดเลยฮะระเบิดนี้เลยเหรอ คุณสามารถคาดหวังกับภารกิจสุดแหวกแนวนะครับบอสตัวละครต่างๆนะครับและพลังที่ทำให้คุณทึ่งเลยครับทึ่งเลยนะครับแรงบันดาลใจนะครับจากการแสดงนะครับอนิเมะที่คุณชื่นชอบนะครับประมาณนี้นะครับคุณพร้อมที่จะเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วหรือยังนะครับการ control ก็ตามนี้เลยนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมนะครับจะรองรับแค่ PC กับ Xbox นะครับเราผู้เล่นมือถือนะครับต้องรอกันไปก่อนนะครับผมแต่เอาจริงเกมนี้ก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากนะครับมีคนเล่นอยู่ที่ 2,000 เองนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะครับผมการ control เบื้องต้นประมาณนี้นะครับกดคลิกเพื่อต่อยนะครับประมาณนี้เลยกด Shift Lock นะครับกด Q กด Dash นะครับกด F Block ได้นะครับผมให้เพื่อนมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เนาะโอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับรางวัลเลยครับหีบรายวันเลยโอ้มันเป็นหีบรายวันครับแสดงว่าเราต้องเข้าร่วมกลุ่มอ๋อนี่เป็นโค้ดที่น่าจะใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะก๊อปตรงนี้ไว้แล้วกันนะเผื่อได้ใช้นะครับสำหรับกลุ่มน่าจะเป็นตรงนี้ใช่ปะสตูดิโอเลยครับเราเปิดไปสิน่าจะเป็นกลุ่มตัวนี้นะครับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเข้ารับเนี่ยเราจะได้รางวัลนะครับรายวันนะครับกดเข้าไปเลยนะครับจอยกลุ่มไปที่เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของเซิร์ฟ VIP นะครับอยู่ที่ 150 Robux นะครับรายละเอียดของ game pass นะครับมีตั้งแต่ตัว Storm นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวละครแบบ pay to win นะครับแล้วก็ VP นะครับเยนคูณ2นะครับ XP คูณ2อันนี้อัคระ XP 2อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นแบบ XP ของค่าประสบการณ์อย่างนี้แบบเป็น skill หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ cooldown การฝึกซ้อมนะครับผม skill cooldown เร็วขึ้นนะครับโอ้มีการ teleport นะครับ รางวัลรายวันคูณ2เลยครับแล้วก็ซ่อนออร่านะครับอาจจะเป็นคล้ายๆแบบคนโหดแต่แบบเก็บออร่าอะไรแบบนี้แบบใช่น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับในส่วนของตรงนี้เรายังไม่ซื้อแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า Robux ผมมีแค่100เดียวเองนะเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็100เดียวแทบจะซื้ออะไรไม่ได้เลยน่าจะซื้อได้ในส่วนของ teleport กับอันนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมตัวเกมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะปกป้องเนสโกจังเองโอเคครับพอเราเข้าสู่ตัวเกมมาแบบนี้นะครับก็มีหน้า loading ที่เอาจริงๆก็สวยงามพอสมควรนะแล้วก็พบกับพี่ไซตามะของเรานะครับที่มีออร่าสายฟ้าผมนึกถึงตัวละครฝั่ง DC อะไรนะ The Flash <laughs> เฮ้ยมัน The Flash จริงนะเนี่ยพลังสายฟ้าแบบนี้นึกว่า The Flash แล้วก็ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีแค่ตัว play ให้เรากดนะไม่มี create หรือสร้างตัวละครอะไรเพิ่มเติมนะกด play ไปครับโอ้โอ้ผมชอบแอนิเมชันการสั่นหน้าจออ๋อมีความเป็น story ให้เราคุยกับพี่ไซตามะเลยครับใช่ไหมนะครับดูเหมือนว่าเราต้องวิ่งไปตรงนี้โอ้มีลูกศรบอกด้วยกลัวเราหลงทาง เราผู้ที่กำลังsit up อยู่นี่น่าจะแบบเป็นการ train ตัวละครนะครับใช่คิดแบบนั้นนะครับ กดคุยไปเพื่อนๆอ๋อทักทายเรา hello นะครับปึ๊บปึ๊บผมกด skip เลย skip ดูเหมือนว่าโอ้นี่นะครับพอเรากดรับ quest นะครับ quest จะอยู่ทางซ้ายนะครับผมเห็นไหมมีลูกศรสีฟ้าบอกด้วยนะครับกด quest มานะครับเราต้องทำการอะไรครับ train ตัวละครเลยครับ training เหรออ๋อ10 strength ด้วยกันนะครับจะได้รับเงิน250 เยนเลยครับ train ตัวละครน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านี่เป็นตัวนี้ใช่ไหมกด sit up เฮ้ย เพิ่มไหมครับเพิ่ม1หน่วยครับเราต้อง sit up ประมาณ10 ครั้งนะครับจัดไปวัยรุ่นอ่ะ sit up sit up แบบบ้าเลือด ครั้งที่9ครั้งที่10โอเคเรียบร้อยนะครับพอครบ10 ครั้งนะครับให้กากบาทออกใช่ไหมครับแล้วก็ดูเหมือนว่าต้องกลับมาคุยอีกรอบนึงนะครับ คุยสิปึ๊บ เราก็ได้รับนะครับในส่วนของ EXP กับเงิน250 เหรียญนะครับ ตามที่เขาบอกไว้นะครับและดูเหมือนว่าเรายังไม่ได้รับ quest ต่อไปใช่ไหม quest ไม่ขึ้นนะครับต้องรับ quest เหรอกดรับครับปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวโหพอเรารับ quest นะครับก็จะแจ้งตรงนี้เลยนะครับกด train ตัวละครอีกครับแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็น defense นะครับ defense น่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม sit up เลยครับ sit up โอ้โหจัดไป sit up แบบบ้าเลือดไอ้ยะ sit up เอ้ยวัยรุ่น sit up โอเคพอ quest เสร็จสิ้นนะครับก็จะมีข้อความขึ้นแบบเมื่อกี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นทันนะครับโอเคอะทีนี้เรามาส่ง quest ครับปึ๊บ โอ้ level up แล้วอุ้ยผมชอบ level up เกมนี้นะตอนนี้เราเลเวล2มีเงิน600นะครับมี EXP เท่านี้เลยครับใช่ไหมต่อมานะครับเราต้องทำการ speed เลยครับ speed คืออะไรอ่ะฮะ ท่านี้ squat เหรอ ฝึกกล้ามขาเลยครับ มันจะเพิ่ม speed ให้กับเราเหรอ โอเค ในส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็น 10 หน่วยเหมือนกัน อ่ะ เรากดดูอย่างนี้ก็ได้ น่าจะง่ายกว่ากันนะครับ กด train ตัวละครไปครับ เรียกได้ว่าเอาจริงๆก็เหมือนแบบการฝึกของไซตามะจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องแบบ sit up อะไรอย่างนี้ใช่ปะ เออ นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ส่ง quest เหมือนเดิมนะครับ คุยไปอ่าฮะอ๋อ นี่ในส่วนตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แล้วนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้อ skill ของตัวละครได้เลยครับ อันนี้ gift ได้เหรอ โอ้ gift ของขวัญให้เพื่อนได้นะครับ มีเงินแค่100เดียว gift ให้ใครได้ <laughs> ในส่วนของตรงนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เรานั้นสามารถซื้อได้งั้นผมซื้อในส่วนตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าเงินมีแค่ตัวเดียวนะครับ จัดไปเลยสำหรับฮีโร่ระดับคลาสน่าจะเป็นคลาสที่ low ที่สุด <laughs> เนี่ยเป็นฮีโร่จักรยานผมไม่แน่ใจว่าพี่แกชื่ออะไรครับ ในส่วนนี้เราสวมใส่ไปได้ costume ไหมไม่ได้ costume นะครับ แต่มีในส่วนของหน้าต่าง skill ที่เข้ามานะเพื่อนๆนี่จะเป็นหน้าต่าง skill ตรงนี้นะครับทางขวานะครับ skill R ทำอะไรครับเตะอย่างนี้เหรอเตะกวดลานวัดอย่างนี้เลยครับใช่ไหม และในส่วนตรงนี้เรายังไม่ได้รับ quest เหรอเราต้องคุยกับพี่ไซตามะอีกรอบนึงแน่เลย ดูเหมือนว่าภารกิจต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตรงนี้ในภารกิจที่ผมรับจากไซตามะนะครับไม่รวมตัวละครนี้ที่ผมไปรับมาแบบมั่วๆนะ <laughs> เอาในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับเราต้องไปกำจัดมอนนะครับประมาณ 5 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับเงิน 250 เยนนะครับมอนน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะมีชื่อว่าโอทาคุนะครับนี่ไงโอทาคุใช่น่าจะประมาณนี้นะครับเรากด shift lock แล้วกันนะ shift lock นี่ต่อยเป็นไง skill กวดลานวัดเอ้ยฟองโอ้โหอย่างชอบเอาใหม่นี่ skill กวดลานวัดนี่ฟองเลยยอดนี่เตะครับต่อยครับเฮ้ยทำไมเราเก่งแบบนี้เลยเพื่อนๆใช่ไหมน่าจะเป็นมอนตัวนี้ดูเหมือนว่านะครับถูกได้มา1หน่วยแล้วนะครับ เฮ้ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบของตัวเกมนี้นะครับเวลาแบบว่ามอนเนี่ยมันกระทบกับตัวตึกเอาเดี๋ยวไม่กระทบให้ดูเลย สมมุติว่าผมจะเตะไปทางนี้นะมอนมันจะกระทบกับตัวตึกนะครับแล้วมันจะมีเสียงแบบว่า อะไรดีเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะเพื่อนๆดู <laughs> เดี๋ยวผมหาจังหวะให้ดูไม่ได้อะแป๊บนึงนะเตะเฮ้ยนี่เห็นไหมเวลามันกระทบกับตัวตึกนี่ครับมันจะเหมือนแบบว่ามีก้อนอิฐนะครับกระเด็นกระดอนออกมาเนี่ยมันดูรุนแรงมากเนี่ยความคิดผมเนี่ยเตะนี่เป็นไงดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดูมีแอนิเมชันดีนะครับตัวเกมถือว่าทำออกมาดีเนี่ยเตะแบบนี้เห็นไหมยอดผมชอบการเตะต่อยของเกมนี้นะครับดูการต่อยปั๊บปั๊บเนี่ยเสียงหมัดนี่คือแบบจับจับเลยนะครับโอ้เอาแตกเฮ้ยบูลลี่เหรอใครเนี่ย โอเคสำหรับการทำ quest นะครับผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะครับเราอธิบายหน้าต่าง UI เพิ่มเติมก่อนเลยแล้วกันครับในส่วนของ Shop นะครับเราสามารถซื้อ game pass ได้ตรงนี้ด้วยเลยครับแล้วก็แลกสกุลเงินเยนได้นะครับในส่วนของตรงนี้จะเป็นบูธนะครับผมเกมนี้จะคล้ายๆกับเกมแนว Simulator นะครับที่เราเนี่ยต้องทำการ AFK แบบนี้ทิ้งไว้นะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเรานะครับส่วนจุดรับ quest นะครับก็ตามที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นเลยนะครับจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงแบบนี้นะครับผมในส่วนของตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นการซื้อตัวละครนะครับพร้อมกับกระบวนท่านะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น player เลยครับเราสามารถเชิญเขาเข้าปาร์ตี้ได้เหรอใช่ปะโอ้นี่ไงส่งคำเชิญเข้าปาร์ตี้ดูดิครับว่าถ้ารับเข้าปาร์ตี้จะเป็นแบบไหน อันนี้ผมเชิญหมดเลยได้ไหม มีใครอ๋อนี่ไงผมเป็นปาร์ตี้แล้วนะครับแล้วดูเหมือนว่าเกมจะบอกหรือเปล่าว่าใครอยู่ปาร์ตี้กับเรานี่ไงคนนี้อยู่ปาร์ตี้กับเรานะครับเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นนะครับว่าเขาอยู่กับเรานะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับ Twist นะครับโอ้น่าจะเป็นช่องใส่โค้ดแล้วดูเหมือนว่าตัวเกมนี้นะครับโค้ดผมเนี่ยมันจะก๊อปวางไม่ได้ครับงั้นผมลองพิมพ์เลยแล้วกันนะอ่ะลองนะครับปึ๊บอะไร H A N อ่ะโค้ดจะเป็นตามนี้นะครับลองใส่เข้าไปครับ ก็จะได้ในส่วนของเงินมานะครับปิดหน้าต่างตรงนี้ไปนะครับในส่วนของ setting นะครับเปิดปิดเพลงได้เลยครับประมาณนี้นะครับ high low effect ได้เลยนะครับผมครับในส่วนของค่าแสกมีค่าแสกนะครับให้กับเราได้อัพด้วยนะครับ อันนี้จะคล้ายๆแบบใช้เงินเหรอครับ ใช้เงินอัพค่าแสกเหรอโอ้อัพขึ้นทีละ2โอ้ผมเข้าใจละคือถ้าเกิดนะครับเราเนี่ยใช้เงินเพื่อ เขาว่าจะว่ายังไงดีอะสมมุติว่าอันเนี้ยคือเดิมทีนะครับเราจะได้ทีละ2หน่วยใช่ไหม2หน่วย2หน่วยเห็นไหมครับมันจะขึ้น2หน่วย2หน่วยนะครับแต่ถ้าเกิดเรานะครับอัพช่องนี้เนี่ยให้มากขึ้นนะครับสมมติว่าผมอัพไปประมาณ4นะครับมันจะคูณ4ใช่ไหมจากเดิมที่ได้2นะครับมันก็จะเพิ่มทีละ4หน่วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าแสกของตัวเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมคล้ายๆแบบ AFK นั่นแหละครับที่เรานะครับต้องมา train ตัวละครเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเรานะครับหากเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงรู้สึกชื่นชอบเกมนี้นะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับทิ้งลิงก์ของตัวเกมนี้นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กันเลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย